สวัสดีค่ะ อยู่กับมิมี่ช่อดอกไม้ธนบัตรร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้
มาพร้อมสายฝนครับผม ตอนนี้เราอยู่หลังเวทีระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
โอ้โห ค่ะขอบ
กำลังจะไปเซอร์ไพรส์พระเอกท็อปนรากรนะครับ
ขอบคุณออเดอร์จากพี่เกด USA นะคะ วันนี้ช่อก็จะเป็นสภาพนี้นิดนึงนะคะ แต่ก็ waterproof ค่ะ กันน้ำค่ะ
สภาพฝนตกนิดนึงนะคะ นี่พี่คนถ่ายคลิปจ้านี่จ้า
สวัสดีค่ะ หัวฟูค่ะ
แม่ ลูกสาวแม่เกดจ้า
ไปเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์
ไปเลย
เป็นลูกสาวแม่เกดแล้วลูก
น้องกันนะคะ
โอ้ยใช่แม่ มาไทยก็ไปด้วยกัน
อืม
พี่เพียกแม่ข้าวไปไหน
เอาลงตรงนี้ใช่ไหมมันยังเดินง่ายเนาะ
เจอกันเจอกัน
ได้อะไร ตรงไหนก็ได้ค่ะ
ลงมาตรงนี้มันค่อยเดินง่าย
โอเค โอเค
อือหือ
พี่เกดบอกอยู่ที่แรกนั่นลายชอบสีไหนก็เลยบอกว่า
สีชมพูแป๊บเดียวไม่ไม่มานานเพราะว่ามันมาอยู่ไกลมาลานมาอยู่ไกลแบบนี้แบบ
ชมพู
อืมเดี๋ยวเริ่มถ่ายคลิปใหม่ดีกว่า น่าจะไกลเกินไป
พี่พี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไกล
น่าจะไกลเกินไป ค่อยๆเดินนะคะ ทีมงาน ทีมงานอย่าเล่นตาลูดนะคะ ค่อยๆเดินลงมานะคะ ไปข้างล่าง ท่านผอ
ปลอดภัยครับแม่
ท่านผอแบกใหญ่เลย
เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราลำบากเนาะ
บุกป่าผ่าดง ตอนนี้กำลังโอลหม่านเลยนะคะ ยุ้มหัวกัน รออยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับมิมี่ช่อดอกไม้ธนบัตรร้อยเอ็ดนะคะ
สวัสดีครั บ
ขอบคุณออเดอร์จากพี่เกด USA นะคะ วันนี้มิมี่บุกถึงหลังเวทีระเบียบวาทะศิลป์นะคะ วันนี้เป็นตัวแทนให้พี่เกด USA นะคะมาเซอร์ไพรส์ให้กับพระเอกท็อปนรากรนะคะ
หัวห้ามตกหลุม หัวหัวจะตกหลุมแม่ไม่ช่วยนะหัวหัวมันจะตกหลุม
มาท่ามกลางสายฝนค่ะ
มา เดี๋ยวไปตามหาพระเอกท็อปนรากรก่อนนะครับ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออ
อ๋ออยู่ในนี้
เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักมาก
ตกตก
ๆมาอ่ากลางร่มกลางร่ม
ร่มใหญ่เออร่มใหญ่ร่มใหญ่ไม่หายหรอกหัวไม่หาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หายหรอกอ๋อ
ที่ต้องกลับยาม
ผมว่าก็ไม่
แล้วบอกออยว่าถูกกลับตอนนาละถึงมันกับฝนตกมามันชุลมุนแหม
อืม
กลางกลางอันแยง
อืม
แค่ก่อนแค่ก่อนแค่ก่อน
วันนี้ไม่มีเลยนะที่อยากใส่เลี้ยงอืมไม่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 ได้เหรอไม่เขาก็ได้อยู่ที่ไหนที่ที่พวกนี้อยู่ได้อยู่ได้เดี๋ยวคุณก็เป็นปีได้
ยินดังของพี่ปอนมาเลย
บอก
มาแล้วค่ะโหเซอร์ไพรส์ค่ะ
ฮัลโหล โอ้โห
หลังเวทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
มาดามเกต ครับผม
เซอร์ไพรส์จากพี่เกด USA นะคะ
จากพี่เกด USA นะคะน้องท็อป
น้องทอง
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
ต้องขอโทษด้วยวันนี้
ออกมา ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้มาเซอร์ไพรส์แบบ
เปียก
มากโอ้สุดยอดมากเลย
ครับ
มีมีร้อยเอ็ด
ล่ะ
ผม
อยู่ไหนล่ะ
มาถือเราพี่หนึ่ง
เป็นช่อหัวใจดวงโตนะคะ
พี่เกดมามา ขอบคุณมากครับ
นารากรนาราใจ้จากพี่เกด
โอ
USA ค่ะ
เย้
ขอบคุณครับ
เขาบอกเขาจะมาเซอร์ไพรส์แม่บอกว่าต้องนาราแน่ๆ
เซอร์ไพรส์จริงๆ อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆบอกเลย
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
เออ
พี่เกดบอกว่าคิด
ได้ลูก
เขาบอก
คิดถึงขนมจีนแม่แพนเหมือนเดิม
เออ
เห็นไหมคิดถึงไหม
วันนี้วันนี้ขนมจีนด้วยแม่แม่เอา
มื้อนี้ไม่แพ้กับเฮ็ดมากนี่
มีอะไรอยาก
ขนมจีน
พี่เกดบอก
จะ
มา
ไม่กิน
ฝากบอกพี่เกดไหมคะ
เออ
ก็ฝากขอบคุณพี่เกดมากๆครับ
ฝน
ก็
นี่ขนาดฝนยังมาแล้วนารา
พี่เกดเป็นคนน่ารักรักผมแล้วก็ support ผมตั้งแต่วันแรกยังไงก็ทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
แมน
เออ
เป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆครับ
จริง ตั้งแต่พี่เกดกับไทยมีแต่ออยได้ไปหาพี่เกดเลยว่าจะไปสีคิวก็เลยว่าได้ไปกินขนมจีนแม่แพนเลย
จ้า คือพอไปหาไอ้ายเนี่ย
อีหลีแม่แม่แพนมาบอ
แล้ววันนี้กินไหมนี่ เอ้า วันนี้ไม่ได้กินเหรอนี่
มาไปเพี้ยนกับมา
จริงเนี่ย
อ๋อ
แม่แพนเอาขนมจีนมา
ป้าบอกน้องหันกล้องนี้
พี่เกดบอกว่าหิวขนมจีนแม่แพนอยู่เด้
อ๋อ
ใช่ไหมสุดยอดมาก
ขอบ
ใช่
สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
จริง
โอ้ยมาจาก
พี่เกด
ผม
ร้อยเอ็ดนะเนี่ย
พี่เกดคิดถึงพี่ท็อปเหมือนเดิม
ร้อยเอ็ด
คิดถึงเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ไม่ให้มากขึ้นสักหน่อยเลยเหรอ
เ
เดี๋ยวมัน
จริง
ออ
คือเก่าเสมือนเตี๋ย
มากขึ้นมากขึ้น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไม่เปิดวงเนาะเปิดวง
เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอคอลหาพี่เกด
เปิดวง
โอเคโอเค ขอบคุณครับ อันนี้
ขอบคุณค่
ดีใจดีใจ
พี่พี่ๆ
ะมิ
มาดามเกด
ทีมงานพี่เกดเนี่ย
มี่ทำหน้าที่สำเร็จนะคะเซอร์ไพรส์หลังเวที
เขาไม่ยอมบอกแม่นาราพวกนี้อ่ะแม่บอกว่าต้องมีนาราแม่ว่า
โอ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณออเดอร์จากพี่เกด USA มาก ๆ นะคะ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บตอนนี้เราอยู่กับพระเอกท็อปนารากร
แม่
ครับ
ระเบียบวาทศิลป์นะคะ
แม่แม่ได้ไปหาตาไหมวันนี้
หล่อมาก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ชิ้นโตครับผม
วันนี้มาเซอร์ไพรส์นะคะผม
สวยมาก สวยมากจริง ๆครับ
เอาคุยกับแม่จอดรถ
จากพี่เจ USA นะคะ
อลังการงานสร้าง
ด่วน
เยี่ยมสมกับการเซอร์ไพรส์
โอเคอ่ะคุย
ที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณพี่เกดนะครับ แล้วก็ขอบคุณร้านร้านที่ร้านอะไร
ร้านหมีมี่ช่อดอกไม้ธนบัตรร้อยเอ็ดคร
ที่นี่ช่อดอกไม้ร้อยเอ็ดนะครับ โอัเคครับ
บ
สวยมากครับ
ไปกับ
สวยมาก ขอบคุณมากๆด้วยครับ
ครับมีความสุขมากครับเซอร์ไพรส์จากพี่เกดขอบคุณนะคะ